โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับพี่ปั๊มนะครับ ประธานเชียร์ของสโมสรราชบุรี FC นะครับเดี๋ยวถามพี่ปั๊มนิดนึงครับสำหรับ
ครับ
จบครึ่งแรกนะครับ เมืองทองกับราชบุรีเสมอกันไปที่2ประตูต่อ 2ที่สนามกลางชลบุรีสเตเดียมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็ราชบุรีได้ไวด้วยแล้วครับแล้วก็เมืองทองมาตีเสมอแล้วก็ราชบุรีนำ2-1แล้วก็ประตูสองโดนง่ายไปนิดนึงในสภาพสนามด้วยแล้วว่าฝนตกนะแต่ผมเชื่อว่า เกมนี้เป็นเกมที่สนุกเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยฝนน่าจะหยุดตกแล้วแล้วก็กำลัง ทางเจ้าที่สนามกำลังรีดน้ำเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็คิดว่าน่าจะชนะเมืองทองได้
เอาสักกี่เม็ดดีพี่ครึ่งหลัง
4-2
4-2 นะ
4-2
เรายิง2ลูกรวด
รัวเลยแซงเลย
เลยโอเคแล้วก็ขอให้พี่ปั๊มพูดถึง
แซงเลย
ตัวโควต้านิดนึงครับว่าโควต้าอาเซียนอยากไปหรืออยากไม่ไปยังไงบ้างครับ
ถ้าถามโควต้าอาเซียนถ้าเราสมมุติเราได้สิทธิ์ เราก็ต้องใช้สิทธิ์ ในตามนั้นนะครับในเมื่อกฎก็ต้องมีกฎ
ใช่ ครับก็ถ้าได้แชมป์นี้มีโอกาสไปอาเซียนเนาะโอเคได้ขอบคุณพี่ปั๊มมากครับ
ไป